สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Hroyrang Studio เงินทองเป็นของนอกกายถ้าไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่คอลเซ็นเตอร์มึงดูดเงินกูไปกูไม่ยอมแบงค์ชาติออกมาตรการช่วยประชาชนได้จริงหรือ ผมลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง ผมฮอยมาคอยเล่าด้วยคนครับ ความเดือดร้อนของประชาชนแบงค์ชาติไม่รีรอออกมาตรการรองรับนี่เร็วแล้วเหรอแบงค์ชาติประชาชนโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกไปเยอะแล้วแบงค์ชาติเลยมาช่วยเหลือแบงค์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาตรการระลอกที่2หวังจะช่วยไม่ให้เราโดนหลอก เป็นมาตรการแก้เกี้ยวหรือเปล่าดูมันแปลกๆเรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อกระเป๋าเงินของประชาชนเพราะช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดมากเดี๋ยวก่อนมันระบาดมาหลายช่วงแล้วมาตรการแรกธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาแล้วว่าถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าลูกค้าไม่ได้ทำผิดเองธนาคารจะต้องชดใช้แล้วมีธนาคารไหนมันคืนเงินให้หรือยังอะลุงศักดิ์ไม่มีธนาคารไหนมันคืนเพราะมันบอกว่ากระบวนการยังไม่เสร็จในความเป็นจริงไม่เคยมีธนาคารไหนคืนเงินให้เลยแม้แบงก์ชาติจะออกคำสั่งมาเป็นแบบนี้ก็ตามเรื่องของเรื่องคือรอการสอบสวนรอการสอบสวนให้แน่ชัดว่าลูกค้าไม่ได้ไปกดเข้าลิงก์เองไปโอนเองไปจ่ายเองซึ่งไม่ยอมรับว่าเป็นที่ระบบธนาคารสรุปคำสั่งแบงก์ชาติไม่สามารถพิสูจน์ได้เพราะธนาคารไม่เคยจ่ายตังคืนให้ใครเลยดอกแรกแบงก์ชาติสั่งมาแต่ธนาคารเฉย เมื่อดอกแรกธนาคารเฉยแบงก์ชาติก็เลยออกมาตรการเพิ่มเติม ต่อไปถ้าโอนเกิน 50,000 ต้องสแกนใบหน้าแล้วสุดยอดไอเดีย ผู้ว่าการแบงก์ชาติออกมาชื่นชมมาตรการของตัวเองจะทำงานบนหลักการตรวจจับตอบสนองรับมือลดช่องว่าง ลดช่องทางมิจฉาชีพ และแก้ปัญหาให้ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ ภัยทางการเงินโอ้โหแก้ปัญหาหรือท่องอาขยานให้ฟังวะ <laughs> ไอ้หอยมึงไปแซวเขาเขามีความตั้งใจนะตั้งใจท่องอาขยานแต่จะตามมิจฉาชีพทันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมัน advance น่าดูไอ้มาตรการต่างๆมาเหมือนมิจฉาชีพแม่งนั่งประชุมอยู่ด้วยแม่งรู้ทันหมดตอนนี้แบงค์ชาติสั่งธนาคารงดส่งลิงก์ทุกประเภทเข้ามือถือของลูกค้า ให้ส่งเฉพาะข้อมูลสำคัญสำคัญเรียกว่ามีแต่ข้อความห้ามมีลิงก์ต่างๆโดยเด็ดขาดอันนี้ก็ช่วยได้นิดนึง 2ต้องจัดให้มีแจ้งเตือนผู้ใช้บริการ mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้จากนี้ไป ถ้าโอนเงินมากกว่า 50,000 บาทต่อครั้งต้องสแกนใบหน้าแล้ว หรือจะโอนมากกว่า 200,000 บาทก็ต้องสแกน เอ้ามันต้องแต่ 50,000 แล้วจะ 200,000 เพื่อการที่จะปรับเพิ่มวงเงินหรือธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ต้องสแกนใบหน้าให้ชัดเจน การเพิ่มวงเงินจะต้องมีเหตุผล ให้สอดคล้องกับวิธีการใช้บัญชีด้วย เช่นเคยใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่แค่ 20,000 แต่มีเงินฝาก 30 ล้าน ก็เพิ่มธุรกรรมได้อย่างเก่งก็ 60,000 หรือว่าไม่เกิน 100,000 นอกเหนือจากนั้นต้องพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ เข้มงวดตรวจจับบัญชีต้องสงสัยแบบเรียลไทม์ ทำได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย สุดท้ายธนาคารต้องเพิ่มช่องทางติดต่อให้สะดวกง่ายดายตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อก่อนโทรไปคอลเซ็นเตอร์นี่นะลุง เอ้ยคอลเซ็นเตอร์แค่นั้นไม่พอต้องมีช่องทางพิเศษตลอด 24 ชั่วโมง ก็ที่จะบอกนั่นแหละลุง เมื่อก่อนโทรไปคอลเซ็นเตอร์โทรติดมันก็ให้ฟังเพลงรอกันเพลินฟังเพลงจนหลับตื่นมามันยังไม่มารับเลย หนึ่งธนาคารรอการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าทำอะไรมากเพราะรอข้อมูลจากธนาคาร แล้วชาติเนี้ยจะได้เงินคืนตามคำสั่งธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่าวะ ในความเป็นจริงแล้ว ธนาคารต้องเป็นเจ้าทุกข์ติดตามเรื่องราวกับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่มาถามผู้ใช้บริการ ในทางปฏิบัติก็เลยธนาคารเฉยๆ การได้รับเงินคืนจากที่แบงก์ชาติกำหนดมาก็เลยไม่เคยเกิดขึ้น หรือจะรอให้คอลเซ็นเตอร์มันเดินเอาเงินมาคืนเอง อุ้ยจะเป็นไปได้แล้วลุง กูประชดเว้ยไอ้ฮอย เรื่องราวมันเกิดขึ้นทุกวันแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้กดลิงก์นั้นนี้ผ่าน SMS ลงแอป control อ้างเป็นตำรวจสรรพากร DSI โอ้ยเสียเงินหลักหมื่นจนเป็น10 ล้านเรียกว่าหมดบัญชีแหละมันถึงหยุดสุดท้ายก็ไม่เคยได้คืนอยู่ดีไม่ว่าจะใครทั้งนั้นแบงค์ชาติทำทีออกมาตรการเหมือนกับจะชัดเจนมากขึ้นแต่ธนาคารไม่ค่อยสนใจสร้างความยุ่งยากให้กับประชาชนมากกว่า จนชาวบ้านอดสงสัยไม่ได้ว่าเอ้ยบ้างก็บอกว่าเข้าใจธนาคารธนาคารต้องป้องกันระบบ อยากเห็นการจับคนผิดมาลงโทษแต่เงินไม่คืนโกนี่แหละสำคัญแล้วที่บอกว่าโอน 50,000 ต้องสแกนใบหน้าแล้วถ้าเกิดมันโอน 49,999 บาทนะก็ฉลุยสิวะ เอาลุงไปแนะแนวไอ้คอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวมันก็ทำตาม เออจริงของมึงไอ้ฮอยทำไมมันไม่ให้สแกนหน้าทุกครั้งไปเลยก็หมดเรื่องวะ บางคนเงิน500 1,000ก็สำคัญกับเขานะเว้ย จริงๆแล้วควรเริ่มตั้งแต่1 บาทไปเลยสแกนหน้าให้มันรู้แล้วรู้รอดไปลุงแล้วคนที่ไปทำศัลยกรรมหน้ามาหน้ามันไม่เหมือนเดิม ต้องกลับไปเกาหลีไปทุบหน้าให้มาเหมือนเดิมแล้วโว้ยบางคนก็พยายามเปิดบัญชีแบบสแกนใบหน้าบางทีเครื่องมือธนาคารแม่งกิ๊กก๊อกสุดท้ายต้องมาทำแบบอนาล็อกเหมือนเดิม ใครเคยเจอแบบนี้บ้างเล่าให้ฟังหน่อยสุดท้ายไอ้ระบบของธนาคารก็ยังไม่พัฒนาปรับปรุง ตามคอลเซ็นเตอร์ก็ยังไม่ทันเลยระบบเครื่องมือต่างๆเนี่ยช้าล้าสมัย ดังนั้นเป็นสิทธิประชาชนยังไม่เชื่อมั่นในระบบ เทคโนโลยีของธนาคาร อันที่จริงมันไม่ใช่ระบบเทคโนโลยีนะอยู่ที่ระบบวิธีคิดและก็ความรับผิดชอบถ้าแบงค์ชาติออกมาตรการว่าให้ธนาคารต้องชดใช้ทุกกรณีและธนาคารจะต้องเป็นผู้พิสูจน์เองด้วยว่าสิ่งนั้น call center มันหลอกลวงลูกค้าหรือว่าลูกค้าจงใจกดโอนไปเองไม่ใช่ให้ลูกค้ามานั่งพิสูจน์ ถ้ามาตรการแบบนี้นะรับรองทุกธนาคารจะมีเครื่องมือที่ทันสมัย ออกมารองรับเพราะว่าธนาคารน่ะมีความฉลาดมีเทคโนโลยีที่เพียงพออยู่แล้วแต่มันทำเฉยๆเพราะกฎหมายมันอ่อนแอโยนบาปโยนขี้ให้ประชาชนตลอดดูตัวอย่างจากประเทศอังกฤษพอมีกฎหมายออกมาชัดเจนให้ธนาคารรับผิดชอบเงินของลูกค้าทุกบาททุกสตางค์เพราะธนาคารนั้นมีเทคโนโลยีที่เพียบพร้อมที่จะเป็นเจ้าทุกข์ตรวจสอบแทนลูกค้าถ้ามองโลกในแง่ดีก็ถือว่าธนาคารพัฒนาขึ้นมานิดนึงดูแลบัญชีดีขึ้นแล้วนะแต่เรื่องบัญชีม้ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนสร้างความยุ่งยากให้กับลูกค้ามากกว่าที่จะไปตามไล่จัดการพวกบัญชีม้ากับพวกคอลเซ็นเตอร์บางคนบอกว่าทำไมไม่ไปจับคอลเซ็นเตอร์มาธนาคารจะเอาอะไรไปจับ ถ้ามีกฎหมายบอกให้ธนาคารคืนเงินแบบชัดเจนเลยนะรับรองธนาคารจะมีเครื่องมือไปจับคอลเซ็นเตอร์คอยดู หรือไม่ก็ธนาคารจะกระชับเจ้าหน้าที่ให้ทำงานอย่างเร่งรัดแป๊บเดียวซึ่งหลังๆเจ้าหน้าที่ก็พยายามปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาแล้วนะแต่มันขาด การเร่งรัดจากธนาคารไงเพราะว่าประชาชนน่ะก็ไม่รู้หรอกก็ไปบอกเสร็จยังได้ยัง รายละเอียดที่ส่งไปตามยังเจ้าหน้าที่เขาก็ทำไงรู้ไหมเขาก็เฉย ถ้าทุกอย่างธนาคารเป็นคนตามรับรองเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มปฏิบัติภารกิจได้เร็วขึ้นดีขึ้นยังไงท่านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ ทำงานให้คุ้มกับภาษีประชาชนหน่อยนะครับท่าน สรุปแล้วมาตรการแบงค์ชาตินี่เหมือนเกาไม่ถูกกับที่ที่มันคัน มาตรการง่ายๆอย่างเดียวเลยให้ธนาคารรับผิดชอบทุกบาททุกสตางค์แค่นั้นแหละ ใครที่เคยมีประสบการณ์ถอนเงินแบบแปลกๆหรือมีการโอนเงินผิดมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องแบงก์อเมริกาล้ม จะกระทบถึงไทยหรือเปล่า หากชอบเรื่องราวการนำเสนอแบบ Hroyrang Studio กดถูกใจกดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับข่าวสาร จาก Hroyrang Studio โอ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 